สวัสดีค่ะ แสงเดือนกวิกุล SAO UDON IN SWISS ค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปต่อจากมื้อวานนี้เด้อค่ะพี่น้อง หลังจากมื้อวานนี้เขาเกี่ยว Hafer แล้วก็ Eis Weizerbsen แล้ว มื้อนี้เขาก็มาเก็บฟางกับพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เขาเจ้ามีเครื่องเก็บฟางค่ะ ฟางอันนี้ก็เก็บไว้เป็นอาหารสัตว์ต่อไปค่ะ ทันสมัยบ่ค่ะพี่น้อง เครื่องจักรเครื่องทุ่นแรงของชาวนาชาวไร่ในสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เห็นบ่ค่ะก้อนฟางเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ถือว่าเป็นความโชคดีของ SAO UDON IN SWISS ค่ะ ที่ทันได้มาเห็นเพิ่นเก็บก้อนฟางพอดีค่ะ ได้มีโอกาสถ่ายคลิปมาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาชมกันค่ะ ก้าวหน้าคักบ่ค่ะประเทศเพิ่น บ่ทราบว่าในประเทศไทยมีผู้ใดมีเครื่องตัวนี้หรือยังค่ะ หลังจากที่เขาอัดก้อนเฟียงเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ เขากะสิมาเก็บก้อนเฟียงขึ้นรถค่ะ เพื่อที่สิได้เอาไปเก็บในโรงนาค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ แนวคีบเขากะทันสมัยค่ะพี่น้อง บ่ได้ยกยากเลยค่ะ ใช้เครื่องทุ่นแรงยกขึ้นรถยกขึ้นรถค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ทำงานกันเป็นทีมค่ะ บรรยากาศรอบๆค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการถนอมเก็บหญ้าเก็บหยังไว้ให้งัวกินในฤดูหนาวเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าสิมีช่วงเวลาหน้าร้อนที่สั้นค่ะ เวลาหน้าหนาวสิหลาย ก็ต้องเตรียมอาหารหญ้าแห้งไว้ให้งัวไว้ให้สัตว์ค่ะพี่น้อง ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องที่ติดตาม ถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ SAO UDON IN SWISS แหน่เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับชาวนา ชาวสวน ชาวไร่อยู่สวิตเซอร์แลนด์เด้อค่ะ ก็สิได้รับความอุดหนุนจากอำเภอเด้อค่ะ ในการประกอบอาชีพการเกษตรค่ะ เครื่องไม้เครื่องมือของเขาเจ้าก็ทันสมัยคักเนาะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ SAO UDON IN SWISS กะขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ละค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ สาวอุดรจะต้องไปทำงานร้านอาหารต่อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะพี่น้อง ถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ SAO UDON IN SWISS แหน่เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ